เค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะครับโอม GPP ซ่าพีนะครับผมวันนี้ผมจะมา สอนคนสร้างฟาร์มเหล็กแบบ eazyy กันโอเค อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีแค่นี้จริงๆบล็อกที่ต้องใช้เป็นตัวต่อ บล็อกแสง เฟ้นไม้เฟ้นอะไรก็ได้กระจก ลาวา villager ซอมบี้น้ำ hopper กล่อง จากก่อนอื่น ผมขาดอันนี้ไปอีกอย่าง โอเคอันนี้โอเคชิปแรกคือเอาอันนี้ออกมา ต่อขึ้นไปประมาณ แบบนะเดี๋ยวผมขอนี่ก่อน โอเคเอาอันนี้ออกไปก่อน แล้วค่อยนี่อ่ะต่อขึ้นไปกี่บล็อกก็ได้แต่ผมแนะนำเป็น10บล็อกน่าจะดีกว่าอ่ะ เริ่มมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่ผมจะต่อ10ปุ๊บผมจะต่อขึ้นมาอีก1บล็อกเพื่อมันได้โอเค ทำงี้ปุ๊บ ปุ๊บ ต้องแหย่กันอีกนิดนึงโอเค เอาลืมเตียงเตียงออกมา เตียง1 2 3ไปเอากระจกตรงนี้ กระจก จก แบบรอบปึ๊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 บ ปึ๊บ นี่ให้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็แปะรอบๆสูง3บล็อกเพื่อให้ NPC ของเราขึ้นไปนอนได้ มาถึงยังไงก็ต่อขึ้นมา3บล็อกอย่างเงี้ย ให้เรา เดินขึ้นเตียงเราได้เพราะว่า NPC จะได้ขึ้นเตียงมาได้แหลกๆนี่อย่างนี้ปุ๊บพอเราปิด นี่ เห็นปะเราขึ้นเตียงได้แสดงว่า NPC ขึ้นได้โอเคเคลียร์ เอาตรงนี้มาต่ออีกเป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้ให้ซอมบี้อยู่ ก็ไม่ได้อะไรมากก็ทำแค่นี้ ต่อผิดโอเค ทำอย่างนี้ โอเค โอเคข้างบนต้องเอาบล็อกอุดนะไม่ใช่กระจกนะไม่งั้นซอมบี้จะตาย อึ๊บ นี่จะได้พื้นที่ขนาดประมาณ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 1 2 3 4 5 5 คูณ 7บล็อก นี่ได้ลักษณะประมาณนี้เลยโอเค ต่อไปเก็บเอา ไม้ประตู fence ออกมาประตู fence แปะอย่างนี้แล้วก็ให้มันเอียงมาด้านนอกอย่างนี้โอเค แปะให้ทั่วด้านเลย นี่ ไม่ใช่นี่ให้มันต้องออกมาข้างนอก1บล็อกนะไม่ใช่ติดบล็อกเป๊ะๆฟาร์มนี้มันง่ายๆไม่ต้องใช้ redstone มากมายใช้แค่ hopper ก็พอ ถ้าคอมใครดีนะ คอมใครไม่ดีก็พยายามใช้สิ่งที่เรียกว่า hopper with chest เอ้ย chest with minecart โอเคเมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บ เปิดประตูให้มัน ตก เปิดประตูให้มันทุกบานเลย ส่วนตัวผมจะเปิดเป็นรูปวงกลมให้มันวนไปอย่างเงี้ยแหละ โอเคเปิด เสร็จแล้วเราไปเอาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ นั่นก็คือ สิ่งอันนี้อันนี้แล้วก็ trapdoor เหล็ก จริงๆไม่ต้องใช้ trapdoor เหล็กก็ได้แต่ผมว่าใช้ trapdoor เหล็กมันปลอดภัยกว่าเราเล็งตรงกลางคือตรงนี้ ต่อขึ้นมา2บล็อก ทุบบล็อกล่างออก เห็นปะแล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ ไปจิกมาโอเค วางแมะไว้ ปึ๊บเอา trapdoor เหล็กแปะไว้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บจะได้ลักษณะประมาณนี้แปะอีกชั้นหนึ่ง เพื่อมันให้ไม่ให้มันเป็นบล็อกเต็มขุดออกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราจะวางลาวาไปตรงกลางอย่างนี้ปึ๊บนี่ลาวาจะเป็นอย่างนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเอาน้ำ กับ hopper มา นี่ถ้าอยากให้เกะกะแต่อยากสะดวกก็ทำงี้ ทำงี้เลย ต่อ hopper ออกไป แล้วก็ลากมันลงมาอย่างนี้ เพิ่งนะทุบนี่ออกก่อน แล้วก็แปะ แล้วก็เราก็ต้องเอากล่อง ของเรามาแปะไว้อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปวางน้ำข้างบน ให้ครบ4มุม เพื่อให้น้ำมันไหลเข้ามามุมตรงกลาง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปผมต้องไปเปิดให้เป็น normal ก่อนโอเค เอาซอมบี้ของเรา เก็บ villager ออกมาเอานี้เก็บไม่จำเป็นเก็บไปซะ โอเค เอา villager เอาไว้ข้างในอย่างนี้3ตัว2 3แล้วก็อุด ส่วนซอมบี้แค่1ตัว ฟาร์มเหล็กเราเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีคนถามว่า ไม่เห็นมีเหล็กเลย ต้องให้มันนอนก่อน Time set midnight รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง แล้ว iron golem ของเราก็จะเกิด เกิดสิ เพื่อน ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจฟาร์มเหล็กนะผมสนใจตรงนู้น มันอะไรตรงนู้นเนี่ยเยอะเกิน รอแป๊บนึงแล้วเหล็กเราก็จะได้มาแบบ eazy มากๆ โอเค หรือว่ามันเป็นโหมดอ๋อนี่ normal นึกว่า easy โอเค รอนึงแล้ว iron golem ของเราก็จะเกิด ซึ่งข้างล่างก็จะประมาณนี้ เห็นปะ iron golem เกิดละ ประมาณ 25-30 วินาที มันจะเกิดให้เรา หนึ่งตัว รอมันตาย รอมันตาย เมื่อมันตายแล้ว มัน hopper ตรงนี้จะดูดส่ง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 ปุ๊บ ได้เป็นเหล็ก เห็นไหม eazy มาก ไม่เปลืองเลย เปลืองให้ hopper ผมต้อง ไม่ใช่ time set set day โอเค ตอนกลางคืนก็จะเกิดอาการซอมบี้ apocalypse จะเป็นอาการที่ถ้าในโลกปกติซอมบี้จะมารวมกันตรงนี้เลย จะกิน จะกิน จะกินซอมบี้ โอเค เห็นไหมฟาร์มเหล็กมันไม่ยากเลย ง่ายมาก นี่ แล้วถ้าอยากทำฟาร์มต่อไป เราก็ต้องทำห่างจากอันเนี้ย 32 ถึง 34 บล็อก ย้ำ 32 34 บล็อก ไม่งั้นฟาร์มมันจะไม่ทำงาน มันจะมาเกิด เกิดสุ่มๆมั่วๆเลยเธอเนี่ย นี่ เป็นไงง่ายปะล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผม อยากให้ผมสอนอะไรอีกก็มาบอกกันได้ ส่วนคลิปนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย